อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้พี่ภูมิ Mister Concept เนี่ยจะมาวิเคราะห์คะแนนข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับ ย้อนหลังให้น้องดู สี่ห้า ปีเลยนะครับว่า ข้อสอบเนี่ยแนวโน้มคะแนนเนี่ยเขาเป็นยังไงนะมาดูกัน ขอใช้ปี หกสี่ นะครับ เริ่มจากปีล่าสุดเนาะเพราะปีนี้เพิ่งสอบไปใช่ไหมเออใช้ปี หกสี่ แล้วกันนะครับ ก่อนหน้าปีเนี่ยที่เพิ่งสอบไปล่าสุดหนึ่งปี น้องลองดูนะครับตรงนี้มา น้องลองดูคะแนนเฉลี่ยก่อน พี่ขอโฟกัสที่วิชาคณิตศาสตร์นะ อันนี้คณิตศาสตร์นะ คณิตศาสตร์หนึ่งเนาะ คะแนนเต็มร้อยน้องเห็นไหมอืม แล้วก็คะแนนเฉลี่ยน้องเห็นไหมครับ เท่าไหร่ครับสิบเก้าคะแนนนะ เต็มร้อยนะคะแนนเฉลี่ยนะครับ เต็มร้อยนะครับ ได้สิบเก้าจุดเก้าแปดคะแนน เหมือนที่พี่บอกไหม ไม่เคยถึงสามสิบคะแนนเลย นี่ไม่ถึงยี่สิบซะด้วยซ้ำไป แล้วน้อยที่สุดไหมฮะอ่ะ เห็นไหมภาษาไทยเนี่ยทุกคนก็สามสิบกว่าหมดยี่สิบกว่าหมด คณิตศาสตร์สิบเก้าฮะ น้องเห็นไหมแปลว่าคณิตศาสตร์วิชาที่เด็กส่วนใหญ่เป็นยังไงครับทำไม่ได้ น้องดูต่อดูช่วงคะแนน คณิตศาสตร์หนึ่งเห็นไหมฮะ คนสอบคนสอบเท่าไหร่เนี่ยดูดิแสนคนถ้วนๆแล้วกันเนาะแสนคน คณิตศาสตร์หนึ่งนะครับ น้องดูช่วงคะแนนคนที่ได้เกินครึ่งเป็นยังไง มีแค่เท่าไหร่ครับพันสี่เองนะ น้องลองเอาเปอร์เซ็นต์มาบวกดิเปอร์เซ็นต์คนเข้าสอบใช่ไหมที่ตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปนะหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าบวกนี่เข้าไปบวกเนี่ยบวกเนี่ยบวกเนี่ย ยังไม่ถึงสามสี่เปอร์เซ็นต์เลยน้องเห็นไหมแปลว่าคนที่ได้คณิตเกินครึ่งเนี่ยครับ มีไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ในร้อยคนเนี่ย สมมุติน้องสุ่มมาเนี่ย จะมีคนที่สอบผ่านเกินครึ่ง แค่ไม่ถึงห้าคนสามสี่คนเท่านั้นเอง น้องเห็นอะไรไหมนี่คือความน่ากลัวนะนี่ปีล่าสุดอ่ะลองดูหลาย ๆ ปีพศแล้วน้องลองคิดดูนะครับ ว่าสำหรับอย่างพี่อย่างเงี้ยสอบได้แปดสิบกว่า อย่างหลาย ๆ คนเนี่ย ที่แบบเพื่อนเพื่อนพี่เนี่ยทุกคนได้เจ็ดสิบแปดสิบหมดเนี่ยอ่ะน้องลองดูนะ ตั้งแต่เจ็ดสิบอัพนะฮะตรงนี้เนาะอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บคณิตศาสตร์หนึ่งมีห้าร้อยคนบวกอีกเท่าไหร่อีกเนี่ยสองร้อยกว่าอีกเนี่ยเท่านี้ที่เกินใช่ไหมมีทั้งหมดกี่คนเนี่ย ก็ประมาณพันคนนะนี่สี่ร้อยบวกนี่พันคน คนที่ได้เกินเจ็ดสิบคะแนนเนี่ยมีหนึ่งพันคน ก็คือหนึ่งเปอร์เซ็นต์จากคนทั้งหมดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้วนที่เกินเจ็ดสิบและแปดสิบเป็นไงฮะ อันนี้แปดสิบอาจจะไกลตัวใช่ไหมสี่ร้อยคนไม่ถึงห้าร้อยคน ประเทศนี้นะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยมีทั้งหมดไม่ถึงห้าร้อยคน เอาเจ็ดสิบเจ็ดหารฮะจะได้รู้ว่าจังหวัดหนึ่งมีกี่คน เฉลี่ยจังหวัดหนึ่งเนี่ยมีคนที่ทำได้เกินแปดสิบคะแนนอยู่เจ็ดคนเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าห้าร้อยพอดี จังหวัดหนึ่งมีแค่เจ็ดคน นี่ยังไม่นับกรุงเทพนะครับ ที่เด็กมหิดลเด็กเตรียมอุดม พวกนี้กวาดเรียบใช่ไหมแล้วเด็กต่างจังหวัดเด็กอะไรอย่างเงี้ยจะมีจังหวัดหนึ่งกี่คนใช่ไหมครับอ่ะน้องดูดินี่สถิติมันหลอกกันไม่ได้ นี่คือข้อมูลจริงที่เกิดขึ้นเห็นไหมมีไม่ถึงห้าร้อยคนที่ได้เกินแปดสิบคะแนน จังหวัดหนึ่งประเทศไทยอ่ะมีแค่เจ็ดคนอ่ะโดยเฉลี่ยเป็นยังไงอึ้งไหมอืม ลองดูปีหกสามมันก็ได้ครับมาไล่ดูคณิตหนึ่งครับน้องดูนะคะแนนเฉลี่ยครับยี่สิบเจ็ดไม่ถึงสามสิบเห็นไหมครับและน้อยที่สุดไหมน้อยที่สุดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเออ คณิตศาสตร์วิชาน้อยสุดเห็นไหมคณิตศาสตร์สองยี่สิบห้าเลยเห็นไหมคณิตศาสตร์น้อยที่สุดเสมอ เพราะฉะนั้นใครเก่งคณิตศาสตร์โคตรได้เปรียบ น้องลองคิดดูว่าคนส่วนใหญ่ได้ไม่ถึงครึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติน้องทำได้หกสิบเจ็ดสิบ เป็นยังไงครับจากคนหนึ่งสอบได้แค่สามสิบอ่ะเพื่อนน้องได้สามสิบแต่น้องได้หกสิบน้องทิ้งห่างมันไปแล้วสามสิบคะแนน แล้วคณิตศาสตร์ด้วยเข้าแพทย์เนี่ยใช้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เยอะด้วย เป็นยังไงครับ นั่ง จรวดยังตามไม่ทันเลยถูกไหมน้องต่อให้ไม่เข้าสอบวิชาหนึ่งเพื่อนน้องยังแซงไม่ได้เลยน้องได้คณิตหกสิบเพื่อนน้องได้สามสิบอ่ะน้องไม่เข้าสอบฟิสิกส์มันยังให้มันเข้าสอบฟิสิกส์นะ ให้สองวิชามัดรวมเลยนะยังไม่เกินน้องเลยครับถูกไหมล่ะเออ อ่ะลองดูต่อเรามาดูต่อเห็นไหมช่วงคะแนนเป็นยังไง อ่ะก็ เป็นคนส่วนน้อยอยู่ดีนะฮะน้องบวกบวกดูคนที่เกินครึ่งนะฮะปีนี้จะเยอะหน่อยเนาะก็ประมาณสองบวกอันนี้สามเปอร์เซ็นต์บวกนี่สี่กว่าห้ากว่าหกกว่าเจ็ดกว่าก็คือมีประมาณเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเนาะอืมที่แบบเกินครึ่งนะครับคนส่วนน้อยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะเข้าคณะที่คะแนนคนแย่งกันเยอะเนาะ วิศวะจุฬาแพทยศาสตร์ นิติศาสตร์จุฬาคะแนนสูงๆเนี่ย นะครับที่คนเขานิยมเนี่ย ถ้าน้องได้คณิตศาสตร์แค่ครึ่งเดียวเนี่ยน้องคือคน แปดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ คน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ น้องจะไม่ติดได้ยังไงในสมมติฐานที่ว่าวิชาอื่นน้องต้องพอได้นะเออ ดูคณิตศาสตร์หนึ่งครับปีหกสอง อุ้ยยี่สิบสามคะแนนเห็นไหม น้อยสุดไหมคณิตศาสตร์สอง ยี่สิบสองคะแนนน้องเห็นป่ะ น้อยสุดไหมอันอื่นเขายี่สิบแปด ยี่สิบเก้ากันหมดสามสิบกว่าเห็นไหมครับเป็นยังไง น้อยที่สุดเสมอ ก็อย่างที่บอกทุกปีเห็นไหมหกหนึ่งเป็นยังไงคณิตศาสตร์ยี่สิบหกเห็นไหมฮะอ่ะยี่สิบหกนะ ยี่สิบหกเห็นไหมน้อยสุดเสมอครับ เนี่ย มีหกศูนย์เป็นไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคณิตศาสตร์ ยี่สิบสี่เลยคะแนนเฉลี่ย เป็นไงครับ อึ้งอึ้ง เห็นไหมครับยี่สิบสี่เลย คะแนนเฉลี่ยยี่สิบสี่เลย และปีเนี้ยนะครับดูปีปีหกศูนย์เป็นไงบ้างคนที่ได้เกินแปดสิบคะแนนมีเท่าไหร่ มีแค่ สองร้อย ยี่สิบแปดคนใช่ไหมสองร้อยยี่สิบแปดเอ้ยสองร้อยแปดสิบกว่าสามร้อยคนนะอ่ะคนทวนไปสามร้อยคน จากคนสอบแสนกว่านะ เห็นไหมคนสอบแสนกว่านะแสนหนึ่งนะ มีแค่สามร้อยคนนะที่ได้เกินแปดสิบคะแนนเนี่ย น้องดูเป็นไงครับยี่สิบสี่คะแนน อืม เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่พูด คอนเทนต์พี่ที่ทำลงไปมาบอกให้น้องเห็นเนี่ย ไม่ได้เป็นคอนเทนต์ขู่ ไม่ได้มาโอ้โหอวยตัวเองว่าเก่งอยู่ไม่ใช่ เอาข้อเท็จจริงมาให้ดูว่าเฮ้ย คนที่เขาเก่งคณิตศาสตร์ โอกาสสอบติดคณะดีๆสูงกว่าเยอะครับ เพราะคนสุดทั้งประเทศมันทำไม่ได้ คนเก่งกลายกลายเป็นว่าทิ้งห่างคนที่ไม่เก่งเยอะ และแค่วิชาเดียวเนี่ย หลายช่วงตัวแล้วครับ เห็นไหมครับ แล้ววิชานี้เนี่ย เนื้อหามีแค่สิบสี่บท ถ้าน้องเข้าใจเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบเป็นเรื่องที่ทำได้แน่นอน เพราะฉะนั้นหลายคนไปลงเรียนชีวะเป็นร้อยชั่วโมงนี่พี่ไม่ได้บอกสถาบันไหนแต่ก็รู้แหละนะอ่ะเป็นร้อยชั่วโมง แต่ข้อสอบเวลาน้องสอบฟิสิกส์เคมีชีวะรวมกันแค่สี่สิบคณิตศาสตร์ตัวเดียวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ชีวะของน้องแค่สิบสามนะ แต่น้องลงเรียนกันเป็นร้อยชั่วโมง แต่คณิตศาสตร์ตัวเดียวยี่สิบ สิบสี่บท เข้าใจจบ เวลาทำอะไรลงทุนต้องลงทุนให้คุ้มค่า ไหนๆจะเหนื่อย ช่วยต้องดูว่าคณะที่น้องอยากเข้าเลยนะ ถ้าน้องอยากเข้าแพทย์ วิชาไหนใช้เยอะ แล้วมันง่ายด้วย อันเนี้ยเยอะแล้วง่ายด้วย ต้องฉลาดให้มันถูกที่ถูกทางนะครับ ไม่ใช่ใช้เขาดันไม่อย่างนั้น ขยันให้ตายก็สอบไม่ติด อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดน้องวางแผนผิดอะไรผิดเนี่ย ทุกอย่างจบนะครับ